รางวัลนี้เป็นรางวัลที่แบบหนุ่มสาวของไอ้ยสาวสาวหมายปองเรา
วันนี้รับรางวัลอะไรยังไง
ครับ
อยากจะได้เป็นแฟน
ก็ดีใจเป็นขวัญใจของสาวๆใช่ไหมครับก็จริงๆขอบคุณทางโอเคที่จัดโหวตขึ้นมาจัด award นี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้เราได้มีโอกาสได้เข้าร่วมจริงก็ดีใจมากแล้วแล้วก็พอยิ่งชนะเราก็รู้สึก ว่าผลงานที่เราทำออกมาแล้วคนดูชอบครับคนดูชอบแล้ว เร็วมาโหวตให้เราเราก็อยากจะทำให้ดีขึ้นไป ต่อไปในปีหน้าๆครับผมปีนี้ปีหน้าก็อยากจะหวังว่าขอให้ชื่นชอบผลงานผมเหมือนปีที่ผ่านมาครับขอบคุณมากครับ
เราคิดว่าเสน่ห์ดึงดูดของเราสาวๆอยู่ตรงไหนบ้าง
เออ
ตาไหมตา
ตาเหรอครับ
เออ
อาจจะเป็นจุดว่าแบบจะจุดน่าจำมั้งครับว่าตาเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ผมว่า คนคงชอบผมที่แบบนิสัยแล้วก็ผลงานของผมด้วยครับผลงานเราหลากหลายแล้วเรามี งานหลากหลายแบบอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยชอบในความหลากหลายในตัวผมมากกว่าแล้วก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องไปถามคนที่โหวตแต่ก็ทุกคนที่โหวตมาผมก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆครับผม
อะไรอย่างตอนนี้เรามีหมายปองหรือหมายตาไว้บ้างยังคะเรื่องหัวใจเราสาว
ใจยังเหมือนเดิมครับยังโสดครับผมยังโสดแล้วก็แค่รอ คนที่ใช่เท่านั้นเองครับรอเวลารอจังหวะที่มันลงล็อก แล้วถ้าเกิดเราเจอคนคนนั้นเราก็จะดีใจแล้วก็ จะไม่คิดมากครับผมทุกวันนี้ก็ไม่ได้คิดมากแล้วครับก็แค่แบบปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติครับผม
ว่างนานเกินไปไหมคะเจมส์
ว่างนานเกินไปไหมเหรอครับ ไม่นะครับเราว่ามันเป็นเรื่องของแบบ ธรรมชาติแล้วเรื่องของแบบความรู้สึกครับมันอธิบายยากครับจะมาบังคับให้เราชอบใครมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเราก็คงอยากจะ ชอบใครที่แบบที่ใช่เลยเท่านั้นเองครับผม
เหงาไหมคะเวลาแบบไม่มีใครปรึกษาอะไรเงี้ยเหงาไหม
เหงาครับทุกคนเหงาหมดแหละครับแต่ว่าเรามีเพื่อนเรามีทีมงานเรามีผู้จัดการเรามี เพื่อนฝูงพ่อแม่พี่น้องที่คอยคุยด้วยคอย ไปทำ activity ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้แบบเราไม่เหงาเท่าไหร่ครับผม
ในวงการไม่มีถูกใจหรือว่าแบบสเปคหรือว่าชอบเลยเหรอคะ
คือทุกคนสวยหมดเลยครับ ชอบแต่ว่าไม่ได้ชอบในแบบนั้นนะครับชื่นชอบในผลงานของเขาแต่ว่าไม่ได้ชอบที่อยากจะแบบ ไปพัฒนาจีบเขาอะไรอย่างงี้ครับผมเพราะเรารู้สึกว่าแบบ เราเป็นอย่างงี้เรารู้จักเพื่อนๆเยอะๆเรามีความสุขดีครับทุกวันนี้
ครอบครัวมีถามไหมคะว่าเมื่อไหร่จะมีแฟนอะไร
ไม่ถามครับไม่ถามแต่ก็มีแบบ ก็มีคอยแบบตามประสาพ่อแม่เนาะก็ต้องแบบคอยเหมือนจับตามองอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ถามว่าแบบเออไม่ชอบก็เหมือนไม่ได้เหมือนที่ผมบอกทุกคนน่ะก็ยังไม่มีครับผมยังไม่ได้ชอบใคร
ถามเรื่องหนังกระแสหนัง
ดีใช่ไหมครับ
ส่วนตัวอาคิดว่าแบบ
ผม happy นะครับเพราะผมได้ดูแล้ว ผมได้ดูหนังที่ ผมได้ไปดูรอบกับแฟนคลับใช่ไหมครับ แล้วรู้สึกว่า เราพอใจแล้วเราชอบมากๆเพราะฉะนั้นผมก็ นอกเหนือจากนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่านั้นแล้วครับแค่รู้สึกว่าเรา happy มากๆแล้วก็พอใจแล้ว
หลายคนมองว่าแบบกระแสมันเงียบอะไรอย่างเงี้ยหลังจากเปิดตัวไป
ไม่คิดมากครับเพราะว่าสำหรับคนที่ได้ดูที่ส่วนใหญ่ที่คนที่ได้ดูอะครับเขาก็จะ happy แล้วก็ feedback ก็ดีแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วต่อให้แบบอาจจะเป็นคนกลุ่มน้อยหรือคนกลุ่มมากผมก็ไม่ได้ไปใส่ใจครับก็แค่บอกว่า ถ้าดีวีดีออกมาอย่าลืมไปดูด้วยแล้วกันครับ
ด้วยความที่มันเป็นหนังเรื่องแรกเนี่ยมันกดดันมากกว่า
ไม่กดดันครับงานทุกชิ้นเราทำเหมือนกันเราทำเหมือนว่าเราทำเป็นครั้งแรกในชีวิตเราทำเหมือนเราเริ่มต้นใหม่แล้วเราก็ ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับหวังว่าคนที่ได้ดูจะมีความสุขแต่ส่วนใหญ่ที่ออกมาคือคนไม่ค่อยได้ดูครับเพราะว่า คนบอกว่าอ้าวออกไปแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ด้วยความที่เป็นนางเอกร่วมงานกับนางเอกเกาหลีแหละเขาก็คาดหวังว่ามันต้องดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
คำว่าดีกว่านี้ก็แล้วแต่หลายๆท่านที่เขาตีความครับบางคนก็อยากอาจจะคาดหวังมากกว่านี้แต่ในส่วนตัวเองเราก็ทำเต็มที่ที่สุด แล้วเราก็รู้สึกว่าเรา happy กว่าที่เราตั้งไว้ด้วยซ้ำไปในมุมมองของผมนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่คิดมากแล้วก็ไม่นอยที่ หนังมันออกมา หรือ feedback จะออกมาเป็นยังไงครับผมแค่นี้ผมก็ดีใจแล้ว
คนมองว่าหรือแบบเราแบบไม่ได้มีช่องทางในการโปรโมทหนังอะไรอย่างเงี้ยมากนัก
ก็อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่นะครับว่าการโปรโมตหรือการอะไรอย่างงี้หรือวิธีการอะไรอย่างงี้มันแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมเองก็โปรโมตเต็มที่เท่าที่เราจะทำได้ทุกคนก็ช่วยๆกันทำเต็มที่แล้วแหละครับเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าถ้าที่ออกมาผมส่วนตัวผม happy แล้วแต่ก็อยากจะบอกว่าถ้าเกิดมีโอกาสก็อย่าลืมไปดู DVD ด้วยกันครับ
แต่พอคนบอกว่ามันเงียบแต่มันแป๊กเงี้ยมันบั่นทอนเราบ้างไหม
เหมือนเราเข็ด
ไม่คิดมากอย่างที่ผมบอกไงว่า เรา happy แล้วเราดูแล้วเรา happy แล้วเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่ผมทำได้มากกว่านี้แล้วในส่วนของผมเพราะเราเป็นนักแสดงใช่ไหมครับเรามีหน้าที่แสดงให้มันดีที่สุดถ้าเราพอใจในผลงานของเราแล้วคนที่ได้ไปดู happy อ่ะแค่นี้พอแล้วครับส่วนเรื่องอื่นๆมันมีหลายปัจจัยหลายๆอย่างที่มันจะทำให้ สิ่งงานหรือว่าภาพยนตร์เรื่องหนึ่งดังอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้อยู่ในส่วนนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยในส่วนตัวของเองเรา happy ที่สุดแล้วครับ
เหมือนเราเข็ดไหมคะถ้าแบบมีได้ติดต่อเล่นหนังอีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เล่นครับ
เล่น
ถ้ามีหนังอีกถ้าเกิดคิวว่างนะครับแล้วก็ เรื่องราวทุกอย่างมันใช่ครับเราก็เล่นครับเราไม่ได้คิดว่าการเล่นหนังมันจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราแค่รู้สึกว่าเราได้ทำงานหลายแบบหลากหลายแบบให้คนหลากหลายกลุ่มได้ดูกันครับผม
เมื่อวานเรา แบบว่ามีอีเวนต์ที่แบบว่า สายว่าเป็นเพราะอะไรอะไรเงี้ย เมื่อวาน
เมื่อวาน
ใช่เมื่อวาน
เมื่อวาน
รีบกลับเพราะอะไร
ไปอีเวนต์
อ๋องานเมื่อวานครับผมไปเรียนครับ ก็แล้วเมื่อวานมีงานด้วยอ๋อมีไปเรียนครับไปเรียนเพราะว่าพอดีไปงานที่เรารับไว้แล้วแต่ว่าผมต้องมีเรียนทุกวันอาทิตย์ครับก็เลยคุยกันไว้ว่าเดี๋ยวพอต้องรีบไปเรียนต่อตอนเที่ยงครับผมก็เลยไม่ได้อยู่สัมภาษณ์ครับผมขอโทษด้วยนะครับ
มาเห็นเสร็จงานก็วิ่งปู๊ดขึ้นไอ้บันไดเลื่อนหนีเลยแล้วเขาก็ตกใจว่า
ก็ ส่วนหนึ่งไม่มีใครบอกด้วยว่าจะสัมภาษณ์ครับแต่ว่าเราต้องรีบไปด้วยแหละจริงๆเราเมื่อวานเราต้องรีบไปเรียนด้วยแหละเพราะว่าเรียนผมขออาจารย์ไว้ครึ่งเช้าเฉยๆครับแล้วก็ครึ่งบ่ายต้องรีบไปทำงานส่งคืนอาจารย์ต่อครับอยู่มหาลัยถึงประมาณ5 โมงครับผมทำงานยังตอบ ใช่ก็เลยขอโทษด้วยครับผม ไม่รู้ด้วยไม่มีใครบอกว่าจะให้สัมภาษณ์
อ๋อ
ครับ
แล้วรีวิวนะคะ
มาเราก็ไม่รู้ มาเราก็ไม่รู้รายละเอียด
คือใน
ไม่มีปัญหาไม่มีอะไรครับแค่รีบไปเรียนเฉยๆครับผม